สวัสดีครับ Trip and Trade ต่อจากเมื่อวาน หลังจากเรามาถึงบ้านไร่ไออรุณแล้ว ก็เป็นเวลาใกล้ช่วงเกือบเที่ยงพอดีครับ ด้านหน้านี้ก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเลย ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับ เสียดายไปหน่อย ตอนเรามาถึงนี่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เข้ามาส่วนใหญ่เขาก็จะให้สั่งอาหารเลย เพื่อรอเวลา ตรงนี้ก็มุมกระจุกของกระจุกกระจิกเยอะนะครับ ถ้าใครไม่ระวังก็ซื้อหมดตัวแน่ ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าคุณผู้หญิงที่ชอบถ่ายรูปใส่กระโปรงก็สวยนะครับ ของฝากเยอะครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง อาหารเขาก็น่ากินนะครับ อร่อยด้วย มีสั่งข้าวผัดไปแล้วก็สตอ จริงๆแล้วอาหารที่ระนองนี่รสชาติยังไม่จัดเหมือนทางใต้นะครับ ก็จะเป็นอาหารเหมือนทางภาคกลางรสอ่อนๆหน่อย ทานได้ทั่วไปครับ ถ้าใครอยากทานที่รสจัดๆหน่อยก็ลองแวะร้านป้าโตนะครับ ริมทาง นี่ก็จัดรูปไปเยอะเลย <laughs> มุมมันเยอะครับ ถ่ายไป เสร็จแล้วก็มาแวะที่วัดหลวงพ่อดีบุกครับ เข้ามาไหว้ขอพร แล้วก็ต่อด้วยทุ่งหญ้า ตอนนี้ทุ่งหญ้าไม่เปลี่ยนสีนะครับ เพราะว่าฝนตกเขียวได้ที่เลย ก็กลับมาที่พักที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวมีไปต่ออีก